แม่ พูด ไปไม่เป็น ถ้าถึงคิวใคร อย่าให้มัน คา คือพูดปั๊บปั๊บปั๊บจบ จำไว้ คุณแม่ไปสองรอบสามรอบก็ไม่ ก็ไม่ตลอด อย่าคิดว่าเรา มีบุญมากจนจนน่าตื่นกว่านั้น ให้คิดว่าน่าสงสารเลี้ยงดูคนกำพร้า เข้าใจ ที่มันคิดได้ไหมคิดอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
มันไม่ใช่คนกำพร้า เอาเขาคิดว่า เลี้ยงคนคนหนึ่งที่เขาทำมาหากินไม่ได้ไงก็ไม่ใช่อีก ทำมาหากินก็ได้ เก่งกว่าพวกนี้อีกนี่ แล้วจะคิดยังไงเพื่อให้คำพูดมันคล่องคล่องไป เราคิดยังไงก็ได้ซ้อมให้มันคล่อง โดยความตั้งใจ วักสั้นๆให้คุณแม่พูด พูด พูดหลายรอบแต่มันวักสั้นๆนะ ข้าพเจ้าปรารถนา มรรคผลนิพพานแค่นี้นะสั้นๆแค่นี้ แต่ไม่จบนะรอบเดียวสองยังไม่จบ สามก็ ถ้างั้นป้องกันไว้ให้พูดสามรอบ นะ ลมหายใจเข้าหายใจออกปั่นป่วนไปหมดอ่ะ ข้าพเจ้า มันท่านท่าน ท่านว่าตัวสั่นมาตั้งแต่ที่พักพักที่ไหนไม่รู้ คือ ลมหายใจนี่กระตุกมาตั้งแต่ออกจากที่พักตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อคืน ว่า กระตุกตลอดเลย ตั้งแต่คิดว่าจะ เอาของเข้าไปให้อาจารย์แล้ว กระตุกคึกคักคึกคักอยู่ เอา เพราะถ้าใครก็ต้องแจ้งด้วยแจ้งพวกผีพวกเทวดาด้วยว่า ถ้าข้าพเจ้าไปพูดก็ก็อย่าเข้าใกล้มากมันติดขัดมันอาจจะติดขัดไปได้ให้แจ้งกันให้ทั่วหน่อยบางที เขาผู้เข้ามามันมีส่วน คือเขาอยากมีส่วนกับเรา แล้วทีนี้มัน พอเขาเข้าใกล้แล้ว ถ้าเป็นเทวดานี่จะปลื้ม ปลื้มแล้ว เกิดการตื่นเต้นในการปลื้ม ทีนี้ทั้งน้ำหูน้ำตาที่หูที่ตามันก็ มันจะทะลักไปหมด คือตั้งใจไว้ง่ายๆเลยให้คล่อง ทีนี้เอาสามรอบ ไม่ต้องรอบเดียวกันเอาไว้ ถ้าคนสามรอบไม่ได้ก็เอาสามรอบใหม่ให้มันเป็นหกรอบไปเลย เผื่อไว้ถ้าเป็นอย่างคุณแม่เป้าเมื่อเช้า ถ้าไม่ใช่คนปรารถนามรรคผลนิพพานจะให้พูดใหม่นะ แต่คนปรารถนามรรคผลนิพพานเป็นผลใหญ่ก็ก็ก็หนุนกันไปหนุนกันไปทั้งบุญเราบุญท่านให้หนุนกันเด้อว่ะ ก็พูดอย่างนี้นะ เออเราก็ใจเย็นๆอยู่ทำไมคุณแม่ หวานนั้นว่า ก็เลยคิดว่าเมื่อเมื่อคราวเราก็จะเป็นแบบเดียวกันถ้าในคราวเราตอนทำอยู่โน้น ที่ทำแบบเนี้ยกับผู้ที่ตนเองเคารพ มันจะเกิดอย่างนี้มันไม่เหมือนกับถวายของแก่สงฆ์ไม่เหมือนกับ ให้ถวายพระไปนั้นมันต่างกัน ทีนี้อ้าวรู้ว่ามีการสะเทือนแบบนี้ ให้พูดสามรอบให้ซ้อมให้สามรอบนะ นะ
ครับ
สามรอบเลย
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมคุณแม่
แล้ว
อ้าวคุณแม่จบไปแล้วเหลือรอบใหม่
อาจารย์สวดถามพอส่งของให้ปู่ปุ๊บของลูกมือไม่พูดใช่ไหม
ยังอันนั้นให้บุญมันเกิดแล้วแต่ละอันก็จบไปก่อน
อ๋อ
ถวาย
อ๋อ
อ๋อ
เขาเขายกเข้าให้ยกเข้าให้ให้แล้วไปแล้วพอแล้วไปแล้ว
พอหมดทุกอย่างแล้ว
ถ้าไม่พูดก็จะถามว่าจะพูดอะไร
อ๋อ
ถ้าพูดขึ้นเลย ก็จะอำนวยตามนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ครูคะสมมุติว่าอ่า คนคนที่บ่ได้เว้านั่งเข้าไปในครอบครัวจั่งซี้แต่บ่ได้ถวายเราสามารถระลึกตามเพิ่นเอาตามเพิ่นเว้าได้บ่คะ
ได้
อ๋อเราพูดแบบว่า
แต่ไม่ให้พูดสวนกัน
ไม่พูดสวนกันเราพูดในใจว่าขอบุญที่เกิดวันนี้ให้เป็นตามสามีข้าพูดอย่างนี้ก็ได้
อืมอย่างนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
ได้ แต่เมื่อเช้าลูกชายเพื่อนกับลูกสะใภ้ก็อยู่ข้างนอก
ลูกสาว
พอลูกสาว
อันนี้ลูกสาว
คือไม่ ไม่ได้มีได้ให้รายละเอียดว่าเข้าไปด้วยกันก็ได้ ในกลุ่มญาตินะ
ค่ะ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอารักขา กับคนพาเข้า เอาสามรอบนะทีนี้
ค่ะสองสอง
เอาคุณแม่เอาพูดใหม่ที่ขอฟังใหม่ที่คุณแม่ปรารถนาอะไร
บุญนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าบรรลุ บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างเนี้ย
เราเอาใหม่อีกที
บุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพานค่ะ
อ่าถ้างั้นบุญทั้งของข้าพเจ้าและของคุณแม่
เออ
ให้สนับสนุนการส่งท่านถึงมรรคผลนิพพานเด้อ
อื
เนี่ยให้ให้มันได้ลงแบบเนี้ย
ม
เข้าใจป่ะ ไม่ไม่ใช่กระตุกกระตักกระตุกกระตัก ถ้ากระตุกกระตักอยู่ก็เอาใหม่
เนี่ยเราจะพูดอย่างนี้มันเป็นอีกแล้วเนี่ย
เอามันเป็นอีกแล้วไป
เดินเข้าไปนะ
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อเดินท่องอยู่
เดินเข้าไปแล้วตั้งสองคืนสามคืนมาแล้ว
โอ้เข้ามาสามคืนแล้ว
พอไปถึงเนี่ยพอบอกนี่มันอีกแล้วมันรวยเลย
ทีนี้ ทีทีนี้อย่าท่องสามคืนเหมือนท่าน ท่องจากเดี๋ยวนี้ไปจนถึงคิวนั่นเลยใครเป็นปีก็ท่องอยู่เนี่ยจนถึงปีหน้าเลย คือให้คล่องในอันนั้นในอันที่ปรารถนานั้น อันนั้นอันที่ปรารถนานั้นจากปัจจุบันเอาในเทวโลกเอานิพพานแล้วแต่แต่ให้มันคล่อง คือคือเราไม่ไม่แจ้งผู้ใดว่าต้องปรารถนาอันนี้ต้องปรารถนาอันโน้นต้องปรารถนาอันนั้นไม่บอก คนนั้นต้องอยากมีความอยากในตัวอยู่แล้ว ให้ตั้งใจพูดในอาการอยากของตนนั้น คือปรารถนามันแปลว่าอยากเข้าใจใจมันแปลว่าอยาก
อืม อืม
แต่มันจะต่างกันกับตัณหานะตัณหามันแปลว่าถ้าอยากอยากอะไรอะไรจะเอาหมดนั้นทั้งหมดนี้ไม่ต้องกินนะใครจะกินคนเดียวตายไหม
ใช่
นั่นแหละตัณหาตัณหาพาให้ตาย แต่ทีนี้อันนี้เป็นปรารถนามันเป็นความอยากชนิดหนึ่งแต่มันเป็น คือเป็นตัณหาแบบกลับอ่ะเข้าใจ ไม่ใช่ตัณหากลับแบบแบบอะไรอะไรก็จะเอาแล้วไม่ใช่กลับแบบนั้น คือเอาแบบตีกลับแบบว่าตัณหาอันหนึ่งคือโลภมากนะ ถ้าอยากอยากแต่ตัณหาอันหนึ่งนี่คือ อยากจะไปนิพพานเข้าใจอยากจะมีการสร้างบุญสร้างกุศล
อืม
อยากจะอยู่ในโลกมนุษย์ที่สมบูรณ์
อืม
คือใครจะไม่สมบูรณ์ก็เรื่องของเขาโลกกันมันไอซิก็เรื่องของเขาแต่เราจะอยู่ไม่เป็นแบบนั้น และอยากจะไปสวรรค์ อยากจะไปในแดนที่ได้เรียนรู้ไปว่าสวรรค์หรือพรหมเรียกว่าสวรรค์ด้วยกัน อยากจะดับเข้าสู่นิพพานอะไรอย่างนี้นะแล้วแต่ใครจะอยากตอนไหนไหนคือมันมีหลายตอน ตอนมนุษย์ตอนสวรรค์ตอนนิพพานนะ แต่ละคนแล้วจะไม่บังคับว่าผู้นี้เอาอันนี้ผู้นี้เอาอันนี้สมมติว่าคุณแม่แก่แล้วอย่างนี้เรียนมาป่านนี้ฐานะก็มีพออยู่พอกินอย่างนี้แหละไม่อดไม่อยากแบบแน่แท้ ถ้ามาปรารถนาว่าขอให้มั่งมีสีสุขมากกว่านี้ไม่เถอะก็ขึ้นอยู่กับคนนั้นเข้าใจ ผู้ผู้ที่ผู้ที่อำนวยตามเนี่ยจะไม่บังคับ คือไปบังคับไม่ได้นะ คือเขาจะเอาอันนี้เดี๋ยวไปบังคับให้เอาอันโน้นเนี่ยหักเหความปรารถนากันนี่มันไม่ได้เข้าใจหรอเข้าใจเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะ ฉะนั้นตั้งเป้าหมายอันใดอันหนึ่งแล้ว เอาให้คล่อง ผู้อำนวยเนี่ยคล่องอยู่แล้วเข้าใจ ใครจะปรารถนาเอาสมมติว่าข้าพเจ้าขอ มันมีสีสุขในปัจจุบันนี้ต่อไปข้างหน้าด้วย ก็ บุญเราบุญท่านให้รวมกันให้เป็นอย่างท่านว่า คือจะคือจะใส่ไปตามนั้น จะไม่ไปเอออาเออเอเอจะให้ยังไงจะเอายังไงคือคนให้นี่คนคนอำนวยผลตามความสะดวกเนี่ยคือคนหมายใจจะให้ ลั่นวาจาว่าให้บุญเราบุญท่านให้เป็นอย่างท่านต้องการนี่นะ จะไม่ไปขัดข้องว่าเฮ้ยเอาแบบนี้เอาเฮ้ยเอาแบบนั้นก็จะไม่พูดเข้าใจ คือต้องขึ้นอยู่กับแรงปรารถนาผู้นั้น แต่ถ้าผู้นั้นบอกว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ฆ่าทนายชน ในเร็ววันอันนี้ท่านเฉยแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ ขอให้ข้าพเจ้าได้ฆ่าคนนู้นได้ฆ่าคนนี้อย่างเนี้ยอันนี้อันนี้ไม่เอา ไม่อำนวยพร แล้วก็จะไม่ขัดข้องมันแล้วแต่เขาแต่ถ้าเป็นลูกศิษย์อย่างนี้ก็น่าบอกกันเนาะเราคิดอย่างนั้นคิดบ้าๆเนาะเอาเอาเท้าโยนไปด้วยเนาะ เออแต่คิดอย่างนั้นสมมติว่ามีใครคิดปรารถนาแบบลามกนั้นนะอยากให้มันไปทางลามกลามกก็แล้วก็แล้วกัน อย่าให้ตรงทีนี้ อย่าให้มันสะเทือนจนพูดไม่ออกนะ ตั้งใจไว้ เอ๊ะจะให้ตั้งใจยังไง คือบุญสองบุญเนี่ยถ้าถ้ามันเทไปที่เดียวเนี่ย มัน มันก็มันก็เปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้จักว่าใครแข็งกว่ากันนะ คือถ้าคนแข็งแกร่งก็แบกไหวง่ายถ้าคนไม่แข็งแกร่งก็ก็เซก็มันก็ต้องคึกคักคึกคักแต่การพลาดเอาสามรอบดังพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านก็สอนพวกเราว่าการพลาดให้ว่าสามรอบแล้วทีนี้สามรอบก็กลัวพลาดอีกให้สามในสามเลยนะ พุทธังสรณังคัจฉามิพระรัตนตรัยให้พูดนวะ นวะคือให้พูดเก้ารอบ ใช่ไหม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสามครั้งละ มากลัวพลาดเอาทุติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยปิธัมมังทุติยปิสังฆังเลย กลัวพลาดอีกใส่ตติยปิพุทธังตติยปิธัมมังตติยปิสังฆังเข้าไปอีก แล้วถ้าใครไม่คล่องท่านให้เดินว่าตามหลังเลย พระโมกแต่พระองคุลิมาล พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าแม้วาระที่สองพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าอย่างนี้เลยนะตลอดทางจากจะฟันพระองค์ไปจนถึงวัดเชตวัน ที่ที่ได้เอาไปบวชนั่นนะว่าตามหลังอยู่งั้น เพราะผู้นั้น กระตึกกระตักกระตึกกระตักได้องคุลิมานใหญ่กว่านั้นแต่ทำไมตึกตักเมื่อเจออย่างนั้นตึกตักเข้าใจ ท่านเลยให้บริกรรมตามหลังท่านไป ก็เดินใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วก็บริกรรมข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งก็พูดไปอย่างเงี้ย ไปจนไปถึงวัดเชตวันหมดใครอ่านเรื่องไหมเจอเรื่องแบบนี้ไหมใช่ไหม อ้าว ไม่อ่านไปเลยไปแล้ว ถ้าไม่อ่านไปแล้ว อ่านคนเดียวดีกว่าใช่ไหม
แต่จำมาไม่ได้
เรื่องยี่สิบเอ็ด ลืมหน้าเลย
เจ็ดโมง
เอาอันนี้ไว้
ยาก
เวลาสะบัดท้อง
อ๋อ
มานะผู้ผิด
นั่ง <laughs>
ยังปู ยังปูก่อน ในใจ